เข้ามาไอ้พวกโหรยโช่ย
เราบอกไม่ใช่โรบอทไหม
กูไม่เคยพูดเล่นตลอดเลยนะที่จะซัดไอ้เหี้ยหน้าไอ้เหี้ยไอ้ <laughs> มา
อย่ายัง
1 2 3 4 5มี5คนก่อนที่พวกมึงจะไม่ได้เข้ารีบเข้ามาเดี๋ยวนี้
โอ้ยเยี่ยมเป็นควยเลยวะเนี่ย
เล่นด่านไหนโหวตโหวตโหวตไอ้เบสคนไหนอะเบสชื่ออะไร
โอชิโนะพี่
ควายในนี้มันไม่ได้ชื่อนั้นไอ้สัตว์อ๋อธีรชร อ๋อแสดงว่าในนี้มีแต่เรา
ธีรชรบุญมาทัน
อะไรธีรชร
ชื่อธีรชรนี่
รู้จักแต่ธนาธรไหน
แต่เกมกูได้
กูไม่ดูบอลแต่กูดูการเมืองตอนนี้เราได้ภารกิจมาในการcover หรือว่าป้องกันพื้นที่แห่งนี้
ตรงนี้
ไม่ใช่การฝึกซ้อมนี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม
เข้านะระวังนะระวังนี่นะ
โอ้ต้องเขียนตัวเลขเลยเหรอ
อันนี้เราต้องทำอะไรพี่เราต้องทำอะไรวะ
จะมีอีเวนต์มาให้แต่ละด่าน
เออ 1 1 1 1 1 4ตัวจนจะกลับเรียบร้อย
แต่ว่าตรงนี้มันก็ต้องมี
เคลียร์
เว้ย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วซอมบี้จำนวนมากกำลังตาย
ตอนนี้ทุกคนกำลัง วาวุ่นอยู่เฮ้ยพี่เอา AK ไปไหนอะ
ช่วยคุ้มกันหน่อยเดี๋ยวจะไปวางกับดัก
ข้างหลังเคลียร์ข้างหลังเคลียร์
ตาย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 หลังตาย เฮ้ยทำไมผม
โอ้โหเทพเจ้า FPS ไอ้เหี้ยฉายานี้ไม่ได้มาง่าย
จริงโคตรแรงเลย
เอาไปนึง
อุ้ยกระสุนจะหมดแล้วอะ
ไม่รู้เต็มเปล่าเดี๋ยวกู
ๆต้องหากระสุนต้องหากระสุน
เดี๋ยวชิมให้มาหน่อยดิ
ด้านนี้เยอะมากด้านนี้เยอะมาก
กระสุนมันหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
มึงก็ว่าเราต้องแยกคนละสองว่ะเพื่อน
ใช่แต่ตอนนี้เรามีไม่พอเพราะฉะนั้นเราต้องรวมกันไปก่อน
กระสุนหมดนะ
มันมีกี่ที่ตอนนี้ที่ไอ้นี่ได้ ไปลองวิ่งหาดู
โอเคพี่
มันมีดอกเยอะ
มันไม่เข้าข้างหลังเลยนะมันเข้าด้านข้างว่ะ
โอเค
โอ้โหโอ้โห easy
สวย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 
easy จ้ะ
ง่ายเหมือนปอกกล้วยจิ้มปาก
เออไอ้เหี้ยปอกกล้วยยังง่ายกว่านี้
ไอ้สัตว์มึงรอ wave 10นะไอ้เหี้ยพูดงี้นะ wave 10พูดงี้นะจริงนะ
เหี้ยกูเอาลูกซองมาทุกทั้งหมดอ่ะไอ้เหี้ยกูเป่าหัวไม่หมด
พี่ชอบ
โหลดเอาไอ้เหี้ยล็อก
เอาไอ้อย่างโลโล
ล็อกเอาอันนั้นมันออก
หลอด
โลโลโล
ส่งชื่อมาหน่อยในเกม
ส่งชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่เขาเล่นกันหลายรอบแล้ว
ไอ้สัตว์กูเข้าไม่ได้อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยซื้อ
มึงยังไม่ได้เล่นนะเพื่อน อันนี้ต้องทำอะไรวะคุมอะไรวะ
กูดูด้านหลังเหมือนเดิมเขามันบอกว่า protect the generator ก็คือเราต้องการในเนี่ยที่มันกำลังดำเนินอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยซอมบี้มันจะเข้ามาตีเว้ยจำไว้ทุกคน
โอเคครับพี่